สงขลาร้อนมากพี่พี่พี่เชื่อผมไหมสงขลาตอนนี้มันร้อนมากเลยมากมากเลยนะฮะอ่าคนก็มาถ่ายรูปถ่ายรูปกันใหญ่เลยถ่ายงูด้วยถ่ายบ้านเลขที่ติดกลับไปด้วย
มันร้อนมากใช่ไหม ค่ะ พักครู่เดียวคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้านะคะมาดูเหตุการณ์ที่ครูฝึกสอนคนหนึ่งเขาพาเด็กๆไปร่วมสังสรรค์กันแล้วในช่วงตอนท้ายขากลับขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนเสาเสียชีวิตค่ะ
ปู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 ไทยรูปทรงกำลังพอดี อร่อยได้ทุกที่ กรอบดีถึงใจ ปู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 ไทยอร่อยถึงใจ พวกเราขนมทอดกรอบตาปูไทยอร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
เปิดจังหวะซ่ากับโค้กวันนี้แค่ดื่มโค้กสแกน คิว อาร์ พิมพ์โค้ดใต้ฝา Enjoy Joox Music และรางวัลอื่นๆอีกมากมายมูลค่ารวมกว่า สิบสาม ล้านบาทถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โค้กเปิดจังหวะซ่าในตัวคุณ
งานแฟร์เพื่อบ้าน จัดยิ่งใหญ่ที่ศูนย์ประชุมไคส์ขอนแก่น Furniture and Electronic Fair หกถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ที่ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติไคส์ขอนแก่น
ทุกเส้นทางไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ พร้อมเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสาม ลิตร twin turbo ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง
อากาศร้อน เหนียวตัว ใช้นี่ แป้งเย็น Protex Lavender Ice Freeze หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ แห้งสบายตัว เย็นสุดขั้ว ใหม่ แป้งเย็น Protex Lavender Ice Freeze มาพร้อมสบู่และครีมอาบน้ำ
ใส่ใจตัวเองด้วยสิ่งดีๆ
ถั่งเช่าทิเบต
ดี
โสมเกาหลี
ดี
รังนกแท้สีเหลืองทอง
ก็ดี สกอตรังนกแท้ถั่งเช่าโสมเกาหลี รวม สาม คุณประโยชน์ในขวดเดียว พร้อมชิ้นโสมเกาหลีได้ครบ สาม แบบนี้ ดื่มเลย
สำหรับเขาที่ถึงวัยต้องใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ ขอแนะนำ Smart Heart Gold สูตร Fit and Firm เจ็ด Plus อีกระดับของการดูแลเป็นพิเศษ เพราะเขาพิเศษสำหรับคุณ
มื้อเช้าอร่อยคุ้มกับคนอร์คัพโจ๊กวิตามิน บี หนึ่ง สาม หก สูง ลดโซเดียม
อร่อย
ถูกใจลูกแม่ก็ปลื้ม เริ่มเช้าวันใหม่ อร่อยคุ้มค่ากับคนอร์คัพโจ๊ก
ขอบคุณคนไทยกับช่วงเวลาดีๆ ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน Mitsubishi Motors ในประเทศไทย ฉลอง หกสิบ ปี แจก หกสิบ ล้าน ซื้อรถ Mitsubishi รุ่นใดก็ได้ ลุ้นทองคำ หกสิบ บาท และอื่นๆ จับรางวัลครั้งแรกสำหรับผู้ที่ออกรถภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ร้อนนี้ รหัสโออิชิทั้งแลกและลุ้นแลก อาร์ โอ วี skin ใหม่จากโออิชิเท่านั้น รวมกว่า สาม ล้านรางวัล รหัสเดิมยังลุ้นกองทัพรถได้อีก วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผ่านแอปโออิชิคลับเท่านั้น
สนับสนุนโดยเจ้าสัวข้าวตังหมูหยองสูตรลับความอร่อยจากเจ้าสัว
ที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะเกิดเหตุสลดใจครูฝึกสอนให้นักเรียนซ้อนท้ายปรากฏว่ารถเสียหลักไปชนเสาไฟตายคู่ครับ